วงในสยามฉับไวเข้าใจตรงประเด็น
สวัสดีครับผมวัดวงในสยามนะครับขณะนี้ผมอยู่ที่สีดารีสอร์ท จังหวัดนครนายกนะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับที่ข้าราชการตำรวจโดยเฉพาะพนักงานสอบสวนนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้มาอบรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของพนักงานสอบสวนสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่สีดารีสอร์ทนะครับ กำหนดการก็คือตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคมถึงวันที่ 28 สิงหาคม 2563 นะครับเป็นเวลา 3 วันนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและวันนี้นะครับวงในสยามนะครับได้มาเกาะติดนะครับการอบรมเพิ่มประสิทธิภาพของพนักงานสอบสวนในวันนี้ที่สีดารีสอร์ทจังหวัดนครนายกนะครับ อีกสักครู่หนึ่งครับเราจะได้พบกับพิธีเปิดฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพ พนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่สีดารีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ โดยมีพลตำรวจโทรอยอิงคไพโรจน์นะครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเป็นประธานในพิธีเปิดครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพบกับบรรยากาศข้างในกันครับผมสวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกเพื่อนข่าววงในสยามและเพื่อนตำรวจวงในสยามนะครับผมวัดวงในสยามและทีมงานเทิดศักดิ์มั่นคงเดี่ยววงในสยามนะครับตอนนี้ได้มาอยู่ที่สีดารีสอร์ทจังหวัดนครนายกนะครับวันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่ได้มีการฝึกอบรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพพนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับตามกำหนดการเนี่ยฮะก็จากนี้เลยฮะด้านนี้เลยนะครับระหว่างวันที่ 26 ถึงวันที่ 28 สิงหาคมนะครับ 2563 ประจำปีงบประมาณ 2563 นะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับขณะนี้ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจและหลายคนโดยเฉพาะในส่วนของสายของพนักงานสอบสวนนะครับก็ได้เดินทางมาเพื่อเข้ารับการอบรมซึ่งการอบรมวันนี้นะครับเป็นการอบรมวันแรกนะครับเป็นวันแรกคือวันที่ 26 เช้าวันที่ 26 ขณะนี้นะครับก็ข้าราชการตำรวจและหลายท่านก็เดินทางเข้ามาและที่สำคัญนะครับประธานในพิธีก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับประธานในพิธีคือท่านพลตำรวจโทรอยอิงคไพโรจน์นะครับท่านเป็นผู้ช่วยผบ.ตร.นะครับขณะนี้ท่านมาถึงในที่ พิธีเปิดแล้วนะครับรวมทั้งข้าราชการตำรวจนะครับในส่วนของพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ได้เดินทางทยอยเดินทางกันเข้ามานะครับก็คาดว่าอีกไม่นานนะครับก็จะเข้าสู่พิธีเปิดการฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับที่สีดารีสอร์ทจังหวัดนครนายกนะครับ ซึ่งสีดารีสอร์ทนครนายกแห่งนี้นะครับก็มีพื้นที่ที่กว้างขวางสะดวกสบายนะครับสามารถรองรับและบรรจุ ผู้ที่จะจัดกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางด้านในราชการหรือทางด้านส่วนตัวหรือในกิจการเอกชนต่างๆรองรับได้เลยนะครับเป็นหลักร้อยหลักพันคนก็ได้เลยนะครับและข้างในสีดารีสอร์ทเนี่ยนะครับก็มีเขาเรียกอะไรฮะกีฬา adventure นะครับไม่ว่าจะเป็นล่องแพยิงธนู ว่ายน้ำนะครับแล้วก็ล่องแก่งนะครับแล้วก็มีสวนหย่อมสวยๆแลนด์มาร์คดีๆสำหรับถ่ายรูปนะครับก็ขอเชิญชวนและที่สำคัญนะครับวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้เลือกสีดารีสอร์ทนะครับเป็นที่อบรมนะครับเพื่อให้ได้รับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะครับเพื่อทำการอบรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพพนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับวันนี้นะครับก็มีอีกหลายหลายหน่วยงานวันนี้มีหลายหน่วยงานมากนะครับไม่ว่าจะเป็นภูธรตำรวจภูธรภาค1ภาค2ภาค3ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรืออะไรต่างๆนะครับก็มาอบรมในเรื่องของ การสอบสวนนะครับโดยมีท่านพลตำรวจโทรอยอิงคไพโรจน์นะครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับมาเป็นประธานในพิธี
เรียน รองผู้บัญชาการ ผู้แทน และท่านรองผู้การผู้แทนสบส พี่ เพื่อนน้อง พนักงานสอบสวน ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้รับ มอบหมายจากท่าน พลตำรวจเอกชนะสิทธิ์วัฒนวรางกูล จเรตำรวจแห่งชาติ เนื่องจากติดราชการ ให้เป็นผู้แทนนะครับมาเปิด การฝึกอบรม ในโครงการฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพ พนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำปีงบประมาณ 2563 ในวันนี้ การอบรมโครงการนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ผู้รับการอบรม ได้เพิ่มพูนความรู้ทักษะ และสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปลูกฝังจรรยาบรรณ และจิตสำนึกในการปฏิบัติหน้าที่ ทั้งจะได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ระหว่างกัน สร้างเครือข่ายการปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาระบบงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทุกท่านในที่นี้นะครับก็คงทราบดีว่า งานที่เป็นตัวแทนหลัก ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มันก็มีอยู่ ไม่กี่หน้างานนะครับที่เป็นตัวแทนที่ต้องพบปะประชาชน ทั้งงานสายตรวจ งานจราจร และก็ที่สำคัญก็คืองานของพนักงานสอบสวน ซึ่งเป็นกลุ่มงานที่ต้องเผชิญกับความทุกข์ร้อนของประชาชนโดยตรง ดังนั้นก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่ามีทั้งผู้ที่พอใจ ในการปฏิบัติงานของเรา แล้วก็ผู้ที่ไม่ได้รับความพอใจนะครับ จากสถิติที่ผ่านมาในรอบปีเนี่ยจะเห็นว่า งานสอบสวนจราจรเนี่ยนะครับ ได้รับการร้องเรียนเนี่ยประมาณ 4% อันนี้เราต้องยอมรับ ในงานสายตรวจ ประมาณ 10% คงไม่ต้องบอกว่างานไหนที่ได้รับการร้องเรียนมากที่สุด อันนี้ผมก็ไม่ได้ตำหนินะครับ
วงในสยามฉับไวเข้าใจตรงประเด็น